อันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพามาดูรถนะคะ อันนี้นะคะก็จะมีนั่งได้ทั้งหมด3ที่เลยนะคะ ซึ่งมีเบาะเด็กนะคะ แล้วก็เบาะคนขับนะคะ แล้วก็เบาะคนนั่งนะคะ แล้วก็มีที่เก็บของข้างหลังด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะปรับเบาะให้ดูนะคะ จริงๆเราสามารถปรับเป็นเบาะเดียวได้นะคะ นี่นะคะ แล้วเราก็จะเก็บเบาะนี้นะคะ แล้วก็จะเลื่อนเบาะนี้ขึ้นมานะคะ แป๊บนึง อันนี้มันก็จะเป็นเบาะคนเดียวแล้วนะคะ อันนี้เราก็จะนั่งได้คนเดียวแล้วนะคะ มีกล่องเก็บของตรงนี้ด้วย อันนี้รุ่น BLINKTY นะคะ ราคาเพียง 26,500 บาทเท่านั้นนะคะ มีหลายสีเลยนะคะ ตอนนี้มีสีเขียวแล้วก็สีม่วงนะคะ ขอบคุณค่ะ น้ำหนักนะคะ ได้ถึงประมาณ 200 กิโลเลย แล้วก็มอเตอร์ขนาด 1,200 วัตต์นะคะ ความเร็วสูงสุดนะคะ อยู่ที่ 35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ แบตเตอรี่นะคะ 48 โวลต์ 20 แอมป์ แล้วก็ระยะทางต่อ 1 การชาร์จ 45 กิโลเมตรต่อ 1 การชาร์จค่ะ